ทุกคนพี่แป้งได้มาแล้วนะคะน้องๆกับถุงหน้ากากเจสันจากชาร์กบอกนั่นเองนะคะน้องๆและพี่แป้งมี trick จะมาบอกด้วยว่าทำยังไงถึงจะได้ ซึ่งพี่แป้งนะคะได้คนที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า นะคะเขาแจก หนึ่งหมื่น ชิ้น ให้น้องๆนะคะจอยเข้ากลุ่มของเขานะคะ แนะนำว่าถ้าเคยเข้าไปนานแล้วให้ออกแล้วเข้าใหม่นะคะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเข้าออกเข้าออกแล้วเว้นสักพักสักห้านาทีสามนาทีนะคะ แล้วก็เข้าออกใหม่ออกใหม่ค่ะเขาอนุมัติคนเข้ากลุ่มทีละ สองร้อยถึงสามร้อย คนนะคะ หากเขาอนุมัติแล้วน้องๆถึงจะสามารถเข้า map ของเขาได้ค่ะ ซึ่งใน obby ของเขานะคะ มันเป็น obby ที่ง่ายมากๆเลยค่ะทุกคนไม่ถึงหนึ่งนาทีนะคะน้องๆก็สามารถได้ของฟรีชิ้นนี้ไปแล้วเล่ซึ่งบอกเลยว่าตอนนี้นะคะ ของหมดไปแล้วประมาณ พันห้าร้อย นะคะน้องๆ ซึ่งยังมีโอกาสที่น้องๆจะได้กันเยอะมากๆเลยนะ เพราะเด็กๆหรือน้องๆใน Discord ของพี่แป้งเนี่ยก็ได้กันไปตั้งหลายคนแล้วเรียบร้อย น้องๆสามารถทำตามวิธีของพี่แป้งได้เลยนะคะ เพราะตอนแรกเนี่ยพี่แป้งก็เข้าไปตั้งแต่แรกๆเลยที่เขาโพสต์คลิปนะคะ แต่เขาก็ไม่รับสักทีพี่แป้งก็เลยลองเข้าออกเข้าออกเข้าออกดูนะคะน้องๆ แล้วเขาก็รับค่ะอย่างที่พี่แป้งบอกนะเขารับถึง สองร้อยถึงสามร้อย คนนี่นะคะน้องๆเมื่อมาถึงตรงนี้นะคะ พี่แป้งเนี่ยไม่ได้ตัดคลิปเลยนะคะเนี่ยเดินแค่นี้น้องๆเล่นแค่นิดเดียวแล้วมากดรับตรงนี้ก็ได้ของฟรีไปแล้ว น้องๆก็ต้องรอรุ้นนะคะ ว่าเขาจะอนุมัติน้องเข้ากลุ่มเมื่อไหร่แจกแค่ หนึ่งหมื่น ชิ้นละโคตรแลเลย